ชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองหรือว่าจะเป็นการงานก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมดวงของท่านนั้นมาดีมาแรงจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านถือว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ดาวต่างๆนั้นจะมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีสิ่งที่ท่านไม่เคยมีต่อจากนี้ไปท่านก็จะมีรายรับก็จะมีเพิ่มขึ้นในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าโอกาสทองกำลังเข้ามาหาท่านแล้วการงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดีมีชื่อมีเสียงอีกด้วยและเป็นงานที่ดียั่งยืนถาวรทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนท่านเคยลำบากตรากตรำทำอะไรก็ผิดหวังไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการงานที่ท่านทำในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่ดีทำงานส่วนรวมก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบตัวท่านอยู่เสมอทำดีก็ไม่ได้ดีช่วงนั้นแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรงานเก่างานใหม่ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีโชคลาภนำพาให้ดวงชะตามีความโดดเด่น ใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นจัดว่าจะทำอะไรก็ให้ท่าน รีบลงมือทำได้เลยการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น สิ่งที่ท่านเคยรอคอยในช่วงก่อนนั้นก็จะสิ้นสุดลงไปได้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีโอกาสเข้ามาหาท่านการงานที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่จะมีชื่อเสียงจะมีความโดดเด่นอีกด้วยการงานถือว่าท่านไปได้ดี จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของความจนนั้นจะไม่มาหาท่านท่านจะมีแต่ความรวยเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะทำอะไรในช่วงนี้บางคนนั้นอาจจะร่ำรวยได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนก็เป็นไปได้โชคลาภก็มีโชคดีก็จะเข้ามาหาท่าน ชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ในช่วงของต้นต้นเดือนไปหาปลายเดือนก็ถือว่าโชคและโอกาสก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนตกงานว่างงานก็จะมีงานทำที่ดีงานนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขมีความสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและมีคนชักโยง ให้ท่านได้ทำงานที่ดีๆมีชื่อเสียงอีกด้วยบางคนตกงานอาภัพในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้จะมีงานทำที่ดีท่านก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะทำได้ ไม่ว่าอยากได้บ้านได้รถหรือว่าอยากจะได้อะไรสิ่งของแพงๆท่านก็มีโอกาสในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นมีสะพรั่งหลั่งไหลเข้ามาหาท่านด้วยบุญบารมีเก่าๆที่ท่านเคยทำเคยสร้างเขาไว้ในช่วงนี้ก็จะหนุนและดุลนำพาให้ตัวของท่านนั้นมีความสดใส ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้การงานก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีตามมาทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านเคยลำบากตรากตรำในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้จะมีแต่โอกาสที่ดีๆโชคลาภจะมีเข้ามาเกยท่าน ในเรื่องของการทำบุญทำทานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นท่านเป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญทำอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะมีบุญมีกุศลมาช่วยจุนเจือและมาค้ำจุนให้ชีวิตของท่านนั้นมีความสุขรุ่งโรจน์การลงทุนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะเหมาะอย่างมากๆการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในด้านของการค้าขายหรือในเรื่องของการลงทุนต่างๆจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการลงทุนนั้นจะมีคนให้กำลังใจและ มีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้นั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านจะมั่งมีเงินทองเป็นกอบเป็นกำ บางคนนั้นได้ร่ำได้รวยที่เรียกว่าข้ามวันข้ามคืน คิดถึงสิ่งอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทุกบาททุกสตางค์ จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ การที่ท่านต้องระวังก็มีไม่ใช่ว่าจะดีไปเสียเสียทุกอย่างสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของ ในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าในเรื่องของสุขภาพพลานามัยในช่วงนี้ท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันหรือเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็ให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาตอนปลายๆอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้หรือบางคนมีโรคเก่าๆอาจจะมีโรค เกิดขึ้นหรือว่าเกิดมีการ ที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวอาจจะมีการโรคเก่าๆอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานอาจจะเกิดขึ้นชนิดที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ให้ท่านระวังการเดินการเหินอาจจะมีการพลาดพลั้งหรือว่าอาจจะมีการเจ็บป่วย หรืออาจจะมีการเจ็บแข้งเจ็บขาปวดเข่าอันนี้ท่านระวังไว้หูฝ้าตามัว อันนี้สำหรับท่านที่สูงอายุ แต่สำหรับหนุ่มๆสาวๆก็ยังมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินก็ดีท่านก็มีสุขภาพที่เรียกว่าจะทำงานได้ดีอีกด้วย ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่ายังไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสดีๆจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านลองดูได้ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่าน งานการก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นจะดีจะประสบกับความสำเร็จสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการสะดุดหรือว่ามีการบกพร่องทำแล้วอาจจะต้องเอากลับมาทำอีกก็มีถ้าหากว่าท่านใช้ลูกน้องอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการผิดพลาดได้เราต้องคอยดูแลให้ดีมิฉะนั้นงานที่ท่านทำนั้นอาจจะเสียได้ จึงทำให้ท่านนั้นต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าตอนนี้หรือว่าในช่วงของปลายเดือนอย่าไว้ใจใครถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมก็ให้ท่านหักห้ามใจไว้อย่าให้ใครง่ายๆเพราะฉะนั้นในท่านระวังเข้าไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันเรารู้หน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราก็เป็นไปได้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีโดยสรุปโดยภาพรวม ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีดีมากกว่าที่ท่านต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าบางครั้งเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ทั้งมีสิ่งที่ท่านต้องระวังและสิ่งที่ดีๆอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ถ้าพูดถึงจะลงทุนก็ให้ท่านรีบลงทุนได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังไว้บ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนหรือว่าไปเหนือไปใต้อันนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านขับมอเตอร์ไซค์ในช่วงนี้ท่านระวังไว้อย่างมากๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ การฟังคลิปของเรานี้ก็เป็นเพียงชี้แนะแนวทางเพื่อให้ท่านได้มีความรู้ในวันข้างหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่การทำนายนั้นอาจจะไม่ตรงหรือว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าการทำนายนี้เราดูโดยส่วนรวมเราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะคิดอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี